ผู้ประกอบการรายต่อไป พบกับสินค้านวัตกรรมใหม่ ข้าวไร้แป้ง ไร้น้ำตาล ที่จะมาเป็นทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภค
เพราะวาฬไม่ใช่ปลาแต่เหมือนปลา ข้าวปลาวาฬก็ไม่ใช่ข้าวแต่เหมือนข้าว สวัสดีครับ ผมพีพีพีรพงศ์จิตวิวัฒน์ CEO บริษัทเนรมิตฟู้ดเทคจำกัดนะครับคำถามนะครับที่อยากจะถาม shark ทุกท่านครับ วันสุดท้ายที่เราไม่ได้ทานข้าวคือเมื่อไหร่ครับ น่าจะนานมากแล้วนะครับ และเหตุผลของการที่เราไม่ได้ทานข้าวครั้งล่าสุดคืออะไร เรานะครับค้นพบ pain point อย่างหนึ่งนะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราต้องดูแลสุขภาพ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการอักเสบจากน้ำตาลในเลือดเกินนะเป็นสาเหตุของการป่วยต่อๆมา และทุกครั้งครับ คุณหมอก็จะสั่งว่าให้เรางดทานอาหาร หรือว่าทานอาหารให้น้อยลง เราจึงมีคำถามครับว่า pain point นี้จะเป็นไปได้ไหม ถ้าสามารถ ทานข้าวขาวได้เหมือนเดิม ไม่ต้องไปทานข้าวทางเลือกอื่น เราเลยผลิตขึ้นมาครับ เป็นข้าวปลาวาฬในเวอร์ชันนี้นวัตกรรมของเราเนี่ยที่เราเห็น pain point อย่างแรกก็คือว่า มันจะต้องปรุงอาหารได้เหมือนข้าวปกติทุกอย่าง เพราะฉะนั้นน่ะมันมีรูพรุนในเม็ดข้าวครับ เพราะนั้นในการปรุงอาหารเนี่ยมันจะซึมน้ำแกง เพราะนั้นน่ะมันจะอร่อยนะครับ อย่างที่สองคือถ้าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นน่ะซึมน้ำแกงอาหารส่วนใหญ่ทำไป cooking หรือว่าปรุงอาหารมันจะเละครับ แต่ของเราเนี่ยนวัตกรรม2ตัวนี้มันสามารถทำได้ และอย่างที่3ครับมันจะต้องสะดวกด้วย ข้าวของเราไม่ต้องหุงนะครับ ฉีกซองและพร้อมทาน ตัวนี้เนี่ยเป็นข้าวไร้แป้ง ตัวนี้ได้ไฟเบอร์ครับ และก็ได้โปรตีนด้วย โปรตีนสกัดจากปลาน้ำจืดนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นแรกของเราที่เราผลิตออกมา ก็อยากจะเชิญ shark นะครับ เข้ามาร่วมเนรมิตอาหารสุขภาพที่ดีต่อใจ สามารถทานได้ในทุกๆมื้อ เพราะ vision ของเราเราอยากจะอยู่ในมื้ออาหารของคนในทุกๆมื้อครับ วันนี้บริษัทเนรมิตฟู้ดเทคจำกัดจะมาขอเงินลงทุน 10 ล้านบาทแลกกับหุ้น 10% ครับ
อันนี้ทำจากอะไรครับ
ทำจากไฟเบอร์สาหร่ายครับ กับโปรตีนสกัดจากปลาน้ำจืด เมนูที่ให้ shark ทานวันนี้เนี่ยไม่มีแป้ง ซึ่งตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่เราทำขึ้นมา
แล้วใส่อะไรลงไปทำไมเคี้ยวเหมือนข้าวเลย
คือนี่เป็น patent นวัตกรรมของเราครับ
อันนี้แน่ใจจริงๆใช่ไหมว่าผมไม่ได้ทานแป้งอยู่
ใช่ครับ ตัวนี้สามารถเช็คได้เลย
ไม่ได้แอบใส่นะ
ไม่ได้แอบใส่ครับ
แล้วมันมีอะไรทำให้มันเป็นกรุบๆได้อ่ะ
ตัวนี้มีบุกอยู่เล็กน้อยครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยเป็นไฟเบอร์ครับ
บุนี่มันดีต่อ
ทำยังไงนะแกะแล้วทำร้อนหรือว่าไง
ตัวนี้คือฉีกซองแล้วก็คือพร้อมทานเลยครับ
ในประเทศไทยมีเยอะไหมครับผลิตภัณฑ์แบบนี้
คือถ้ารสสัมผัสเหมือนเราที่ใกล้เคียงข้าวที่สุด เราน่าจะเป็นเจ้าเดียวนะครับ
ไม่มี ในโลก
ในโลกตอนนี้
จริงก็เรียกว่าข้าวไร้แป้งเนี่ยจริงๆก็มีคู่แข่งอยู่เห็นในตลาดอยู่เนาะ
มีก่อนหน้านี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆซึ่งถ้าเทียบกันคือเรื่อง texture ซึ่งตอนนี้เวอร์ชันแรกเป็นโปรตีน จากปลากับไฟเบอร์สาหร่ายเวอร์ชันที่2เนี่ยเราใช้ฟักเขียวนะครับซึ่งจะสนับสนุนเกษตรกรด้วยนอกจากข้าวแล้ววันนี้เรามีเส้นหมี่ครับตาลศูนย์ครับ
อันนี้ก็ไม่ใช่แป้งอีกเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
โอ้โหนี่ตอบโจทย์คนเยอะมากนะ
ครับ
ซองเท่าไหร่นะคะ
อยู่ที่ประมาณ80กว่าบาทครับ
อ๋อ80 บาทเลยเหรออันนี้
ผมว่ามันมีเรื่องราคาไหมครับสมมติแพ็กเกจอย่างนี้80 บาทแล้วปกติ80 บาทเนี่ยคนก็กินอาหารได้มื้อหนึ่งแล้วนะ
ประมาณ80บาทแต่ตัวนี้เนี่ย ปกติลูกค้าเราไม่ซื้อซองเดียวเพราะฉะนั้นโปรโมชั่นเนี่ยเขาจะซื้อเป็นเซต10แถม1อะไรอย่างนี้แล้วแต่ด้วยตัวนี้แหละครับมันก็เป็นที่มาที่เราอยากจะทำการตลาดเพราะเรารู้แล้วว่าลูกค้าประจำเขาทานทุกวันเราเลยอยากทำโปรแกรม Subscribe ครับซึ่งเราคำนวณมาแล้วว่าต้องใช้ยอดคนประมาณสัก 2,000 คนในการที่เป็นลูกค้าประจำแล้วเราสามารถส่งให้เขาแบบ direct ได้ตัวนี้เราก็จะประหยัดค่า GP
ที่เราต้องขาย 80 เพราะเราโดน GP ใช่ไหม
ใช่ครับ
GP ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้เราโดนประมาณสัก45
ก็แสดงว่าตรงนั้นโดนไปเยอะ
ใช่ครับ
ตอนนี้มูลค่าบริษัท100 ล้านปีที่แล้วขายเท่าไหร่ครับผม
ปีที่แล้วต้องบอกว่ายอดขายปีที่แล้วเนี่ยเป็นก่อนที่เราจะได้มาตรฐานอย.นะครับตอนนั้นเราทดลองในจุดจำหน่ายนะร้านค้าแค่ที่เดียวซึ่งเป็นร้านค้าคีโตด้วยยอดขายปีที่แล้วอยู่ประมาณ4ล้านบาท
ตอนนี้เริ่มขายเยอะขึ้นหรือยังครับ3 เดือนหลัง
ตอนนี้เพิ่งจะเข้า Modern Trade สัก2เดือนเนี่ยครับ
ยอดขายเป็นยังไงครับ 2-3 เดือนนี้ยอดขาย
feedback ดีกว่าที่คาดครับเพราะว่าเข้าไปแล้วก็คือมีลูกค้าที่รู้จักเราอยู่แล้วแล้วก็ซื้อทานเลย
รู้จักจากที่ไหนครับ
ก่อนหน้านี้เราทำโซเชียลมีเดียครับในออนไลน์
ยอดขายเดือนนี้
ประมาณเดือนละ800,000
net profit อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
Net Profit แล้วอยู่ประมาณสัก25ครับ
25
ครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเงินที่ได้มาเราก็จะลงที่ RD เพราะว่าตัวนี้เรามีแผนหลายๆอย่างแล้วก็มี patent หลายตัวที่เราคิดว่าน่าจะตอบโจทย์
สินค้าคุณจะเป็นแบบเดิมไหมจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
คือน่าจะเพิ่ม SKU ครับ แล้วก็เพิ่ม functional ลงไปในอาหารเช่นคนออกกำลังกายเราได้ insight ว่าโอเคถ้าเขามาซื้อตรงนี้89แล้วได้โปรตีนเพียงพอกับการที่เขาไม่ต้องไปซื้อเวย์หรือว่าอกไก่ปั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทานได้เป็นทานอาหารมื้อเหมือนเดิมเลยแล้วเราเพิ่มโปรตีนขึ้นได้ตัวนี้ RD เราคิดว่าเราทำได้
แสดงว่าเรามองว่าของเรามันค่อนข้างแพงถูกไหมฮะ เราเลยต้องหาไปจุดที่ไปทดแทนสิ่งที่มันแพงอยู่
ใช่ครับ
ถุงหนึ่ง80 บาทมันก็แบบ แพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
ครับก็ลูกค้ากลุ่มแรกที่ซื้อเราโดยไม่คิดเลยก็เป็นลูกค้าที่เป็นเบาหวานครับกับที่เขาไปตรวจเช็คแล้วว่าน้ำตาลในเลือดเขาเกินเพราะตัวนี้เขาปฏิเสธไม่ได้ไม่งั้นเขาก็ต้องอด
วัตถุดิบมันก็คือบุกคือสาหร่ายอะไรเงี้ยทำไมมันถึงต้องต้นทุนสูง
เพราะว่าตอนนี้เรายังเป็นแบบซื้อเหมือนราคาปลีกอยู่เลยครับ
ซื้อราคาปลีกหมายถึงว่า
หมายถึงว่ายังไม่ได้ซื้อเป็นแบตใหญ่
แล้วสมมติแบตใหญ่นี่ราคามันจะลงไปเท่าไหร่อย่างน้อยเรา
น่าจะลงเท่าที่สำรวจตัวเลขมาน่าจะลงไปประมาณ 30% ครับ
Process ในการทำใช้อะไรครับ retort ครับ
ที่เราแพงก็คือค่า retort เนี่ยครับ
ค่า retort
ใช่แต่ว่าถ้าในไทยเนี่ยตัวนี้ถ้าเราส่งแบบเป็น chill ซึ่งปกติ shelf life ของข้าวมันอยู่ประมาณ2 week ของเราเนี่ยตอนนี้ถ้าเป็นแบบเจนชิลอย่างเงี้ยอยู่ได้6เดือน
ศึกษาจริงๆจังๆใช่ไหมว่ามันไม่มีการติดเชื้ออะไรในตัวนี้
อ๋อใช่ครับอันนี้มาผ่านมาตรฐานอย.มีงานวิจัยอะไรหมด
อย่างเงี้ยคู่แข่งก็ทำแข่งกับคุณไม่ยาก
ไม่ว่าเราจะจด patent มันก็คุ้มครองได้ระดับหนึ่งแต่ในเรื่องของการทำ branding เนี่ยเราก็ทำไปค่อนข้างระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าในของการพัฒนา product มากกว่าที่เรามองว่าถ้าเขาออกเวอร์ชันนี้ก๊อปเรามาเรามีอีกสัก3เวอร์ชันแล้วที่เรา reserve ไว้แล้วครับผม
Valuation 100 ล้านเนี่ยคิดว่ากำไร 100 ล้านมันจะกลับมาเมื่อไหร่ในแง่ของการลงทุน
คิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ3ปีครับเพราะว่าด้วย patent กับ SKU ที่ออกมาเนี่ยยอดมัน double เลยเพราะว่ากลุ่มฐานเดิมเนี่ยเขาซื้ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะผมมองว่าใน3ปีใน Product ที่เรามี patent ตรงนี้อยู่แล้ว น่าจะ cover ทั้งหมดเพราะว่าส่วนใหญ่ใน asset ของเราเนี่ยเป็น patent ครับ
3 ปีนี้แยกให้หน่อยได้ไหมคะว่าจะกำไรปีละเท่าไหร่
ให้เห็นภาพนี้แล้วกันครับเราอยากจะได้ Subscribe ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ปกติเนี่ยถ้าเราคูณเนี่ยคนนึงเนี่ยทาน30ซองก็ประมาณ 2,700 แต่ถ้าเราส่งตัว Subscribe เนี่ยเราน่าจะส่งได้ที่1 user ประมาณ 1,800 บาทเราคาดการณ์ว่าถ้าใน3ปีนี้เราได้ลูกค้าประมาณ 2,000 user เราก็จะมียอดขายอยู่ประมาณสักปีละ60ล้านเฉพาะ Subscribe
Target Group คุณนี่แบบต้องมีเงินมากเลยนะ เพราะมันแพงมากเลย
อืมใช่ใช่
คือระยะยาวเราน่าจะโฟกัสที่ innovation นะครับ แล้วเรา provide สิ่งนี้เหมือน B2B ให้กับร้านคีโต หรือใครที่เขาเป็นอาชีพเขาอะการจะมาเอา end user ทั้งประเทศมาสมัครแล้วเก็บ 2,000 เนี่ยมันคุณไม่ใช่ Netflix อะ นึกออกไหมครับ Netflix ประเทศไทยอาจจะรายได้ไม่ถึงพันล้านเลยมั้งคุณคิดดูคนละ200 บาทต่อเดือนอย่างเงี้ยไม่มีทางเป็นล้านคนหรอกมันเป็นธุรกิจที่ไม่มีทางจะใหญ่อะนึกออกใช่ไหมถ้าคุณทำอย่างเงี้ยมันอาจจะแค่ survival mode แต่ผมว่าไอ้โฟกัสตอนนี้มันน่าจะเป็น B2B อะใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ B2B เรามีส่งเข้าโรงพยาบาลครับ
ส่วนที่คุณบอกว่า subscription เนี่ยมันก็มีร้านคีโตแล้วก็คุณไปดูได้เลยผมมั่นใจว่าร้านคีโตทั้งประเทศแล้วเป็น subscription เนี่ยมันก็ใหญ่ได้เท่านั้นน่ะนั่นคือเขาขายอาหารแล้วก็ sub แล้วนะคนที่ป่วยอะไรที่คุณบอกเขาก็ sub แบบนั้นน่ะอันนี้ sub กับเราต้องเป็นข้าวเปล่าแล้วก็ต้องไปหาอะไรเงี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นไม่น่าจะใหญ่ด้วย stage valuation ตอนนี้ผมอาจจะผ่านก่อนครับผม
น่าสนใจฮะ Product ผมคิดว่ายังไงมันก็ตลาดตรงนี้โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้ว เพียงแต่ valuation ที่พยายามฟังอยู่เนี่ย มันน่าจะเร็วไปต้องรออีกสัก step หนึ่งวันนี้ขอผ่านก่อนฮะ
คือธุรกิจนี้อาจจะต้องมีไปช่วยต่อยอดสำหรับตุ๊กเองวันนี้เนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ในธุรกิจอาหารนี้ค่ะก็อยากจะขอผ่านก่อนค่ะ
เป็น product ที่ดีนะ เพียงแต่ว่าผมมานั่งดูว่าไอ้การ scale up ของ product ตัวนี้มันค่อนข้างยาก มันเป็นกลุ่มเล็กจริงๆอ่ะประเทศไทยแล้วก็คิดว่าตัวเราเองเราไม่ถนัดตลาดนี้ก็เลยช่วยอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ถ้าดีลแบบนี้ราคา 10 ล้านนี่ผมอาจจะต้องขอผ่าน
ถ้าคุณมั่นใจในยอดโตอ่ะมันก็เป็น อะไรซึ่งน่าสนใจ ก็อยากจะลองเสนอดูนะคิดว่า10ล้านอยู่ที่ 35%
ด้วยการที่เราอยากจะสเกลต่อแล้วเรื่อง patent มันมีหลายตัวครับนิดหนึ่ง ขอต่อรองได้ไหมครับ คือถ้าสมมติว่าถ้าไม่เกินสัก 20% พอเป็นไปได้ไหมครับ
ตอนนี้ Shark หนึ่งเสนอเงินลงทุนอยู่ที่ 10 ล้านบาท แลกกับหุ้นส่วน 35%แต่คุณพีรพงศ์ขอต่อรอง Shark หนึ่งที่เงินลงทุน 10 ล้านบาท แลกกับหุ้นส่วน 20%ไปดูกันครับว่า Shark หนึ่งจะยังสนใจในการลงทุนนี้หรือไม่
จริงๆเป็น pain point ส่วนตัวครับคือจริงๆแล้วข้าวก็เป็นสันหลังของประเทศนะแต่เราทานแล้วเรารู้สึก อันนี้คือทานได้เต็มๆแล้วก็รู้สึกว่ามันมีตลาดของมันอยู่ก็เลยคิดว่าอยากจะให้กำลังใจมากกว่า
อืมครับ
ได้ 30%
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมครับว่าเสียหุ้นมากกว่าตัวที่เสนอมาไม่ได้ครับ ก็คงไม่ได้เกิน 20% นะครับ
ขอผ่านก่อนแล้วกันนะครับให้กำลังใจ
ต้องขอบคุณนะครับความคิดเห็นของ Shark ทุกท่านมากๆเลยแล้วก็จะเอาตัวนี้นะครับไปปรับปรุงนะครับแล้วก็ไปต่อยอดของเราในฝันของเราที่เราจะเนรมิตอาหารตัวนี้ให้กับคนได้ทานสุขภาพดีและก็ดีต่อใจวันหน้าถ้าเราพร้อมใน stage หน้าแล้ว valuation เราถึงเราอาจจะขอกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ Shark ทุกท่านมากๆเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สู้ๆครับสู้ๆครับ
ขอบคุณครับได้แง่มุมของธุรกิจแล้วก็ได้เห็นมุมมองของว่า Shark แต่ละคนเนี่ยเขามองในมุมไหนบ้างเราคิดว่าใน stage นี้เนี่ย valuation ที่เรามี asset เป็นพวกลิขสิทธิ์สิทธิบัตรอะไรพวกนี้มันน่าจะมี value มากกว่านั้นแล้วเราคิดถึง step ที่จะไป raise อีก step หนึ่งถ้าเรารับนักลงทุนเข้ามาเยอะเกินไปเนี่ยเราจะไม่สามารถโตได้ใน phase หน้า
ไม่ยอมให้เรา ไปซื้อกินก็ได้
ไปซื้อเขาทานแล้วกัน
ถูกกว่า80 บาทไม่ต้อง10 ล้าน
จริงพี่
PEAK โปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับหนึ่งในใจผู้ประกอบการ ทดลองใช้ฟรี 30 วัน
ใน Shark Tank Thailand Season 6 มีเงินลงทุนจาก Shark รวมทั้งสิ้น 309 ล้าน8แสนบาท และถ้าคุณอยากเติบโตในการทำธุรกิจ อยากมีconnection ที่ดีในการต่อยอดธุรกิจ นี่คือโอกาสครั้งสำคัญ ที่จะทำให้ธุรกิจของคุณก้าวเดินไปข้างหน้า กับ Shark Tank Thailand เปิดรับสมัครแล้วทาง www.sharktankthailand.com